ครับพี่น้องตัดภาพมาทางผีนะครับแผนกพ่อครัวนะครับเนาะ หาแล้วกินสวยนะครับ ปล่อยวินแต่งงานชั่วโมงไปก่อนนะครับ ขันเวลาขาเวลานะครับผม ทีมงานเก่าห้อนะครับ
โอ้ปวดขาเดียว
สาปากขอนนะครับ
ทีมงานสาป่า
วิซ่าอะไรตะกี้มาปล่อยใส่กันเนอะพี่น้องวิซ่าสาปากขอน มีระภูพานวิซ่าว่าระดับปรมาจารย์ทั้งนั้นนะครับนี่
แล้วมาจากหามาคอนครับ
ช่วงนี้ก็ เพิ่งได้เนี่ยสองตัวนะครับสามตัวปลาหน่อยติดกันมาน้ำนี้
ขึ้นหลายแถวนั้น
โอ้ยมอแล้วนะ
เบิ่งนะครับน้ำกระบกลงหลายแล้วครับ ถอนเข้ามาแล้ว คนกับเหย้าพ่อคน
มันบ่มีเหล่าขาว
<laughs> นี่เหรอครับน้ำมันคนเบ็ดบ่
นั่น
แต่เราจี้สู่เขาจี้โอ้มาแล้วเว้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มควันแล้วพี่น้องเริ่มติดมาน้ำถังแล้วมาน้ำน้ำแล้ว ยันรอแด้รอแด้แล้ว
เดี๋ยวพามันจับเรากัน ออกไปตรงนี้สิวะ มันถึงน้ำมันแรงขึ้นมา
มาจับปลากันพี่น้อง จับเบื้องบาดมันขอนนะครับ
เห็นบ่ สวินคนมักโจกยาก
<laughs> ไอวินอยากมกใส่ผักกระแยงบ่ตอนนั้น ลูกโดดเนาะ ปลาขอนพี่น้องปลาขอน ขาวปานดอกไฟ
เก็บผักกันแย่งไปต้มไทยมันโอ้ย จะบอกออกอะไรมัน
ดับข้าวน้ำเอียงเอาอย่างดับข้าวมันแต่นะทั้งที
โอ้ยสิมันต้องสองเท้า
สองเศร้าดับข้าว
เดี๋ยวเราปลาคอมาคุณ
แกงต้มเขาอยู่คนนี้บ่
นี่หมออะไรจี น้ำปลา
มีตัว
น้ำต้ม
ต้มน้ำมา
แม่สู้มันขึ้นมาน้ำน้ำนี่ผมว่าเก็บมันก่อนมันสิตายไปเนาะ
ส่วนเรื่องหมอส่วนแต่
เยกี่ในทางนะ
แม่น
แนะนำ
นั่นเดี๋ยวขึ้นต้นเป็นเมาปลาคอ นี่นะ นั่น
ภาคหมอลงไปหลายเอาอยู่ห้องอย่างเดียว
ต้องก้มรออยู่ครับ รอหาพักกันแห้ง บักที่เดือมัน ว้าสามเที่ยวแล้วไปใส่มันนะมันคือว่าบินมาแจกว่า <coughs> บัดมาเห็นมันบินเที่ยวที่ซี่ไปทางไหนดอกเท่ นอนหลับอยู่ในหน้ารถดำครับ
หลับอยู่หน้ารถดำ
นอนหลับเขาแลนรถอยู่นะ หลับ พากันเมา
แสดงว่าจะเพิ่งงุ่มนะมันจะเขาห้อย
You know my sunshine.